คนอเมริกันดราม่าเดือดไม่พอใจฮาร์เลย์ย้ายฐานผลิตทั้งหมดมาไทยค่ะ เชื่อว่าหากพูดถึงฮาร์เลย์เดวิสันผู้ผลิตรถมอเตอร์ไซค์ชื่อดังของโลกเนี่ยทุกคนก็น่าจะนึกออกนะคะถึงมอเตอร์ไซค์คันโตๆเท่ๆ คนขี่เนี่ยก็จะดูดุๆแล้วก็เป็นแบบแก๊งสเตอร์หน่อยนะคะและก็ต้องมีธงชาติสหรัฐอเมริกาเนี่ยเพราะว่าฮาร์เลย์เนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในไอคอนสำคัญของประเทศสหรัฐ โดยเปิดกิจการมานานกว่า 117 ปีแล้วค่ะ แต่ว่าเมื่อไม่นานมานี้ทางด้านของฮาร์เลย์เดวิสันได้ตัดสินใจย้ายฐานการผลิตตระกูล Revolution Max นะคะมายังประเทศไทยทั้งหมดเลย หลังจากที่ก่อนหน้านี้ค่ะประเทศไทยเป็นเพียงแค่ฐานในการประกอบ โดยทางฮาร์เลย์เนี่ยได้เปิดเผยนะคะว่าการย้ายฐานผลิตในครั้งนี้ฮาร์เลย์เนี่ยต้องการที่จะบุกตลาดเอเชียโดยเฉพาะประเทศจีนค่ะ ซึ่งหากว่ายังคงผลิตในประเทศสหรัฐก็คงจะสู้ในเรื่องของภาษีนำเข้าส่งออกไม่ไหว จึงต้องมีการย้ายมาประเทศไทย ซึ่งมาตรฐานการผลิตที่ดีแล้วก็มีภาษีที่ราคาถูกกว่าค่ะ และแม้ว่าทางฮาร์เลย์นะคะจะบอกกับเหล่าลูกค้าในสหรัฐค่ะว่าการย้ายมาเนี่ยย้ายมาแค่1ปีเท่านั้น แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วทุกคนเนี่ยก็น่าจะทราบกันดีนะคะว่ามันเป็นไปไม่ได้ในการย้ายฐานผลิตที่มันจะทำได้ขนาดนั้น ไหนจะต้องเสียค่าตั้งโรงงานค่าใช้จ่ายมากมาย แต่ว่าจะมาแค่ปีเดียวเนี่ยมันก็ไม่น่าใช่ใช่ไหมคะ งานนี้ค่ะก็ทำเอาชาวอเมริกันเนี่ยเขาไม่พอใจกันเป็นอย่างมาก ก็อย่างที่บอกไปเบื้องต้นค่ะว่านี่เนี่ยคือสัญลักษณ์ของสหรัฐ เป็นรถที่คนอเมริกันเนี่ยเขาต่างภาคภูมิใจกันที่สุดเลย แต่กลับถูกผลิตในประเทศอื่นนะก็เลยทำให้เกิดการบอยคอตกันเป็นวงกว้างค่ะ มีคนดังที่เป็นลูกค้าระดับพรีเมียมของฮาร์เลย์นะคะทำคลิปคุณผู้ชมเป็นลายรถสุดที่รักออกมากันเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวเราเนี่ยลองมาดูความเห็นของชาวอเมริกันกันหน่อยคุณผู้ชมที่เขาไม่พอใจต่อเหตุการณ์นี้เนี่ยเขามาแสดงความเห็นกันว่าอย่างไรบ้างค่ะคอมเมนต์แรกค่ะเขาบอกว่าถ้าฮาร์เลย์ถูกผลิตนอกสหรัฐอเมริกา มันก็ไม่ใช่ไอคอนของอเมริกาอีกต่อไปค่ะ คนต่อมาเขาบอกว่าในฐานะนักขี่มอเตอร์ไซค์และเจ้าของฮาร์เลย์มาตลอดชีวิต นี่เป็นอะไรที่มากกว่าการแทงข้างหลังคนงาน แต่เป็นการแทงข้างหลังลูกค้าฮาร์เลย์เจ้าของฮาร์เลย์ชื่นชอบที่ว่าพวกเขาเนี่ยกำลังขี่รถจักรยานยนต์ที่ผลิตในอเมริกา พวกเขาเนี่ยไม่ต้องการอะไรที่ผลิตในต่างประเทศเพิ่ม CEO เนี่ยจะต้องถูกไล่ออกสำหรับการเคลื่อนไหวในครั้งนี้ รวมถึงนโยบายตื่นตัวที่เขานำมาใช้ เพราะนั่นเนี่ยจะคือฝันร้ายของเขาตลอดไปค่ะ คนต่อมาเขาบอกว่าถ้าฮาร์เลย์ย้ายออกจากอเมริกา ฉันจะไม่สนับสนุนฮาร์เลย์อีกต่อไปค่ะ คนต่อมาเขาบอกว่านี่เนี่ยจะส่งผลกระทบต่ออุตสาหกรรมในการสัก ใครจะไปสักฮาร์เลย์ที่เขียนว่า Made in Thailand ล่ะน่าเศร้าจริงๆเลย ฉันเดาได้ว่าอนาคตของพวกเขาเนี่ยยอดขายจะต้องเละเทะแน่นอนค่ะ และนี่ค่ะก็เป็นความเห็นส่วนหนึ่งนะของชาวอเมริกันที่เขาไม่พอใจ รถที่พวกเขาเนี่ยภาคภูมิใจย้ายมาผลิตที่ประเทศไทยคุณผู้ชม ซึ่งนอกจากคอมเมนต์เหล่านี้แล้วก็ยังมีคอมเมนต์บางคอมเมนต์ด้วยนะที่มีการเหยียดหยามประเทศไทย อย่างเช่นว่ากระเทยไทยจะมาสร้างรถของพวกเขาหรือไม่ ถ้าเป็นฉันนะจะให้ซื้อรถที่ผลิตในประเทศไทย ฉันไปซื้อรถที่ผลิตในประเทศอินเดียซะอย่างดีกว่าค่ะ ก็เรียกได้ว่าการออกมาเคลื่อนไหวครั้งนี้เนี่ยทำคนอเมริกันเนี่ยอกหักกันทั้งประเทศเลยก็ว่าได้ ก็น่าสงสารอยู่นะคะ แต่ก็ต้องยอมรับว่าประเทศไทยเราเนี่ยค่อนข้างที่จะมีศักยภาพในด้านของการผลิตรถ เพราะว่าเกือบทุกยี่ห้อบนโลกค่ะ ก็พุ่งเป้าหมายมาผลิตที่ประเทศไทยเช่นกัน